สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้พี่ป้อมมาแชร์เคสเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่า เรียกว่าอะไร คนที่มีปัญหาเรื่องของ เรียกว่าอะไรอ่ะ ตามภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าเอดส์เนาะ แต่ตามเอช
ออก เอช ไอวี
ไอวีอ่าใช่
นะคะอืม
ส่วนใหญ่แล้วที่มาหาเราก็คือภูมิคุ้มกันตก ซี ดี โฟร์ตกอ่า
เอ่อภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ
เคสนี้เป็นเคสของของอ่าลูกค้าเป็นอยู่เพื่อนบ้านอยู่สปป
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเขาทานมาตั้งแต่เดือนเจ็ดนะ ตอนที่มาพบพี่เนี่ย เมื่อเดือนเจ็ด
ค่ะ
อ่าเริ่ม ซี โฟร์ ก็คือร้อยประมาณเนี้ย แล้วก็
โอ้
คือคนที่ซื้อเนี่ยเป็นเป็นสามี
ค่ะ
คนที่ติดเชื้อนี่คือภรรยาเขา
อืม
คนที่ที่มีค่า ซี ดี โฟร์ ต่ำก็คือสุขภาพก็ไม่แข็งแรง จะป่วยบ่อยง่าย
อืม
ทานอาหารไม่ค่อยได้
อืม
ตอนที่เขามาพบพี่นี่คือถ่ายรูปมาเนี่ยในในรูปปากเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นร้อนในอ่ะ
เป็นแผลเป็น
ใช่ แล้วก็คือกินอะไรไม่ได้แต่เขาก็ไปเห็นภูมิ
ค่ะ
แล้วก็มีคนกินที่นั่น
อืม
เขาก็เลยสั่งไป ปรากฏว่าก็กินตามเล้งที่เราเราอาศัยไว้เลยก็คือ ซี ดี โฟร์ ต่ำกว่าร้อยให้กินสามสี่ซองไปเลย เพื่อให้เขามีภูมิ
ค่ะ ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นมา
เนาะเพราะว่าอย่างที่เราอย่างที่เรารู้กัน
ค่ะ
คนเป็นหวัดถ้าคนธรรมดาเป็น ก็จะไม่ได้ติดง่ายเนาะแต่ถ้าคนกลุ่มนี้ที่มี
ใช่
ซี ดี โฟร์ ต่ำก็จะติดได้ง่ายเขาก็จะเป็นบ่อยมาก
อืม
หลังจากหนึ่งเดือนที่เขาทานไปก็อัดตามนี้เลยนะสามถึงสี่สี่สี่ซองเลย
ค่ะ อืม
เขาก็โทรกลับมาว่าคือไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปโรงพยาบาลแล้วแล้วร่างกายแข็งแรงขึ้นเห็นได้ชัด
อืม
อันนี้เราก็ฟังจากเขาบอกเล่ามาล่าสุดก็คือ
ค่ะ
นี่ก็เดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบก็ห้าหกเดือนแล้วนะเขาก็ไล่ลงมาที่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เขากินวันละสองซองแล้วนะเพราะว่าค่า
ค่ะ ค่ะ ค่า ซี ดี โฟร์ขึ้น
ซี ดี โฟร์ขึ้นมาห้าร้อยกว่า
โอ้
แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือ เราก็รู้อยู่แล้วว่าอูมิเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือทำไมเพิ่มภูมิ
ค่ะ
ลดเรื่องการอักเสบ
ค่ะ
อ่าทีนี้เขาเอาเอารูปนี้ส่งมาให้พี่เขามาถามพี่เอ่ออูมิเนี่ยมันช่วยลดการอักเสบด้วยใช่ไหมเขาอ่านใบโบชัวที่เราให้ไปเอาใช่สิทำไมเขาส่งรูปนี้มาให้ดู
อ่ะ ค่ะ
นี่คืองูสวัสด์
น้องเป็นงูสวัสด์ด้วย
อันนี้จะให้ดูไม่รู้ว่า
อืม
คือแผลใหญ่มากแล้วก็
ภูมิภูมิตกเหมือนกันก็เป็นง่าย
คือคือความกลัวของเขาก็คงเหมือนบ้านเราอ่ะคือความเชื่อว่าถ้าสมมติงูสวัสด์
รอบเอว
มันรัดรอบเอว
เราก็จะเสียชีวิตอืม
ก็จะเสียชีวิตแต่จริงๆแล้วพี่อธิบายว่า
ค่ะ
ความจริงที่เสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากความอักเสบมากกว่าเพราะเขานอนไม่ได้เลยแล้วมันปวด
ค่ะ เราทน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 ไม่ไหวอืม
เออแล้วก็ บอกว่าหมอที่นั่นก็ไม่ได้จ่ายยาแก้ปวดหรือแก้อักเสบเพราะว่าเขามีภาวะเรื่องของไตแล้วด้วยตอนเนี้ยพี่ก็ฮะเป็นขนาดนี้เราก็งงเราก็ไม่รู้นะว่าเขาไม่จ่ายยาแก้ปวดหรือไม่น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าขนาดพี่เคยเป็นไงคือมันไม่ได้เยอะขนาดนี้เรายัง
อืม อืม ค่ะเรายังปวดมันแสบอืมค่ะ
มันแสบร้อนแสบร้อนน่ะ นี่เป็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะทีนี้
อืม
ทำยังไงวะก็พี่ก็เลยบอกว่าอ๋อก็ที่น้องถามนั่นแหละอูมิอัดเข้าไปเลยตอนเนี้ยเพราะมันลดการอักเสบอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
คือเราอะเรามีประสบการณ์มาเยอะเราก็มั่นใจอยู่แล้วว่าแผลมันจะต้องหายมันต้องแห้ง
อืมใช่ค่อยๆแห้งลง
ค่อยๆแห้งลงแล้วการอักเสบก็ต้องลดน้อยลง ปรากฏว่าแล้วด้วยความที่ว่าเราพี่ใช้บ่อยเรื่องของวัสลีนที่จะมีติดบ้านไว้เลยวัสลีน เพราะว่ามันจะทาเคลือบแผลไม่ให้โดนน้ำไม่ให้โดน
อื ม
ไอสิ่งสกปรกอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาให้เขาไปหาซื้อที่ที่สปปไม่มีวัสลีนขาย
อืม
ด้วยความที่ว่าเราเราทาดูแลกันมาจนกลายเป็นญาติไปแล้วล่ะ
อืม
เขาก็ฝากซื้อวัสลีนจากเราพี่ก็ส่งด่วนไปให้เขาเลยวันหนึ่ง
ค่ะอืม ค่ะ
พร้อมกับกินอูมิไปด้วยได้กินไปแค่สองวันอันนี้คือ
กี่วันน่ะ
น่ากลัวมากที่เห็นแล้วเพราะว่ามันแดงนี่มันคือการอักเสบขนาดเราเป็นนิดเดียวอะแล้วอันนี้แดง
ใช่ใช่
ปรากฏว่าเขาถ่ายรูปมาให้ดูเมื่อเช้า
ค่ะ
อันนี้นี่คือลอก
ลอก
หลังจากกินอูมิวันละสี่ไป
อืม เริ่มเริ่มลอกออกไปบ้าง
วันละสี่ไปสามวันสี่วัน
ค่ะ
ตั้งแต่วันเสาร์วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
จันทร์อังคารสี่วัน
ค่ะ
แล้วก็วัสลีนเพิ่งได้ไปวันเสาร์
ค่ะ
อันนี้คือ ล่าสุด อันนี้ อันนี้ที่ลอกที่ลอกนี่คือล่าสุดไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
กด
อ่ะลอกลอกอันด้านบนเนี้ยจะลอกเนี่ยลอกแล้ว
อืม
อ่า
อืม
อันนี้อันนี้คือหลังจากทานอูมิไปได้สี่อ่ะสี่ซองอ่ะสองวันก่อนหน้านี้เขาบอกแดงแล้วเขานอนไม่ได้เลย
อืม
เราก็นึกว่าขนาดเราเป็นติดเดียว
อืม
อันนี้วันนี้ก็เลยมายืนยันว่า อูมิเนี่ย
ค่ะ
สูตรใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่ามัน
อือหือ
มันมันมหัศจรรย์แล้วมันก็เร็วมากแล้วมันก็ช่วยช่วยให้อย่างอย่างอันนี้คือแฟนเขาบอกว่า
เร็ว ใช่เร็วเร็วมาก
คือมันนอนได้เริ่มนอนหลับ
อืม
เริ่มนอนหลับแล้วก็เหมือนกับว่าคือมันอาจจะความเจ็บปวดมันน้อยลง แล้วที่สำคัญพอมันเริ่มตกสะเก็ดรู้ป่ะไอ้ไอ้ไอ้อาการที่มันมันแดงขอบขอบมันแดงหมายถึงว่ามันมีการอักเสบใช่ไหม
ค่ะ
มันเริ่มดำแล้วก็ตกสะเก็ดนะ
เริ่มเริ่มกันเริ่มแห้งลง
โอ้เขาก็เลยขอบคุณเพราะว่าเขาพูดภาษาไทยพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้นะการสื่อสารของเราก็จะเป็นการอัดเสียง
ค่ะ ค่ะ
โอ้วันนี้ก็เลยมายืนยันว่า อูมิอ่ะมันช่วยได้ดีมากๆนะคะก็ ก็ต้องขอบคุณเขาขอบคุณมาแล้วขอบคุณอูมิอีกครั้งหนึ่งนอกจากให้เขาเรื่องของ
เออ
ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้นอย่างเพราะว่าเราดูด้วย Data ใช่ไหมเออแล้วนี่แบบอันนี้ชัดเจนเรื่องเรื่องของเขาเรียกว่าเพิ่มภูมิต้านทานว่าเนี้ยมันเป็น อ่ามันก็เป็นเชื้อไวรัสตัวหนึ่ง
เหมือนกันอืมใช่
อืมใช่พอร่างกายอ่อนแอปุ๊บมันก็แผลมันก็กระจายมากกว่าคนอื่นอืมโอเควันนี้พี่ก็เลยเอามาฝาก
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะเคนี้ขอบคุณ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.